สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ นี่ครับ วันนี้พ่อแม่เพิ่นมาซื้อเสื้อ แล้วก็ได้เสื้อไปใส่ครับ
เห็นด้นแล้วครับ ยังว่าเห็นด้นแล้วครับ
อ๋อ ครับผม
มีโอกาส
มาพอดีเลยเพิ่นอยู่ เราเบิ่งเสื้อครับ เราอยากได้เสื้อของอุ๋งอิ๋งไปใส่ครับ
คนมีพวกหลังบ้านคนไทยเนาะ ยังมีสีเขียวหลังบ้านคนไทย
แม่นครับ เพิ่น
ครับ เดี๋ยวผมจะเข้า
ได้หลายเด้อ
มีแต่คนบ่แข็งแรง ผมก็
อือหือ
ว่าป่ากับตาไปคนละทาง
ได้เบิ่งอุ๋งอิ๋งนี่คือจังไคๆแน่
เส้นเลือดตีบในสมองครับ
บ่ ไอ้เบิ่งน้องน่ะมันรีแลกซ์ตัว มันก็ม่วน มันก็เซา โรคภัยก็เซาก็หาย
ก็มีแต่ลูกกับพระ สองแม่เขาปากันหมด ก็เบิ่งไปเด้ผู้เฒ่า
ครับ
ตั้งแต่ลำบาก มันไปเบิ่งอุ๋งอิ๋งคือจังไคๆแน่
มันก็บ่มีหยังดอก
มาแล้ว น่ะ พุ้น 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 มันตะกุยตะกายพุ้น พุ้น ไป ไปเที่ยวกันปะ เร็ว มา เดินปะ ยัง ยัง นี่ นี่
ไปเพิ่นมาลูก
อันนี้พ่อบ้าน DIY
ทำได้ทุกอย่าง
เออ ยกเว้นอีหยังฮู้บ่ เจ้าฮู้บ่ ฮู้บ่ว่าห้าม ยกเว้นอีหยัง ยกเว้นเถียงเมียใช่ไหม เจ้าหาญบ่
หาญเด้
เออ แต่เบิ่ง นั่นล่ะ
เถียงเป็นบางเทื่อเด้
เถียงเป็นบางเทื่อบ่ เออ ไอ้เถียงแล้วก็ฟ้าวแล่นหนีแม่นบ่ เขาสิสวน
แล่นเฮ็ดหยัง เฮาถืก เฮาก็เถียงแต่ว่าคันเฮา
ครับ ครับผม
เถียงหยัง
เออ นี่ครับพี่น้อง ช่างกำลังทำงานครับ ข้างบนน่าจะกินข้าวเลยครับ นี่ทีมจัดสวนกำลังมา อือฮึ นี่ครับ ให้เพื่อนมาดูอยู่พื้นที่เลยครับ ทีมจัดสวนครับ นี่มาแล้ว โอ้ตอนนี้แฟนคลับมาหลายครับวันนี้ แฟนคลับจากบุรีรัมย์มามีอีกทีมหนึ่ง อันนี้พ่อบ้าน DIY ครับพ่อบ้านดีเด่นเถียงเมีย <laughs> เราบังอาจเถียงเมียแล้ววะ แล้วว่าสับเมีย บ่อยาก แล้วว่า
นั่นมา คุณนายถ่ายคลิปบ่ล่ะ
หึ บ่หูเลี้ยวเขาปิดไปก่อนเด้อ
ใส่ดอกบ่ต้องใส่ดอก
แนว
บ่ได้ใส่ลูก นี่ตัวนี่รถเขาเอาขึ้นรถตู้แต่บ่ใส่
นั่งๆก่อนปวดแอว
เชิญเลยครับ
ดีนะว่าไม่จะไม่เจอใครเลยไม่เจอแม่
บ่หนาวเด้อบ่ทันหนาวเด้อ เห็นบ่จังหยาดฝนอยู่
โอ้ได้เสื้อใหม่พร้อมแล้ว
อยากได้เสือจังว่า
มาได้เสื้อใหม่พร้อม
ใหม่ถึงมามันบอลเสื้อตัวนี้
เบิ่งในโทรทัศน์โอ้ยจะมันอยากได้เสือ อุ๋งอิ๋งเอ้ยจะมันอยากได้เสือ
ไปให้หลานใส่
เอามา
ใหญ่บ่จ้ะน้องตัวใหญ่บ่
มัน ก็
ตัวใหญ่ตัวอ้วน
อยู่ ป.5ก็มีป.4 ป.5ตัวอ้วนบ่ดอกมันอ้วนโพดน้ำหนัก100กว่าโล
100 โล
100โลพุ่นแล้วคนอ้วน
ได้โลกอุ้ยตัวนี้หน่อยหนึง
บ่เอาครับเอาให้เล็กน้อยเอา
เอาไปให้
ใส่ซ้ำผู้นี้ก็ได้
หลาน
มันก็ต้องเป็นเสือไม่หน่อยพุ่นละค่ะ100 โล
บ่ ตัวนั้นบ่ได้ดอกบ่ได้เอาดอกให้เด็กหลานสองคนผมเลี้ยงลูกกำพร้าสองแม่ตัว
นั่นล่ะ
ตั้งแต่บ่มีกินเลยเพิ่นข้าวอยู่แล้วบ่มีเงินพอบาทเงินเลย
เดี๋ยวแฟนคลับมาสองชุดเอาวันนี้
รถเก่าดอกรถนี่
อันนี้เป็นเสือวันเกิดน้องเสือน้องอะไรจ้ะ
เราจะได้ร่วมไทยแล้วสิซื้อเอา
มันจะเอาเขตเอาเขต
ตัวใดก็ได้ บ่ได้ ตัวนี้ให้จังไดนี่ให้จังไดครับ
ก็จะอันนี้
อันนี้เสื้อแจกค่ะ
อ๋อครับ
ส่งหน้าเสดียวนอกพี่น้องครับวันนี้ครับ <laughs> อากาศไม่ดีครับ เลยทางนี้ครับ ทีมจัดสวนนะผมก็ ให้เพิ่มพื้นที่ก่อนครับ ก็ จะมันคุยกันไปหน่อยเพราะว่าได้คอนเซ็ปต์ไปหน่อยครับ ดูพื้นที่ไปก่อนครับช่วงนี้ทางผลมีแฟนครับมาหลายคือกันครับ ไม่รู้ว่าช่างกระเบื้องของเราทำเคาน์เตอร์ได้หลายปันไดครับ นี่ครับ เดินขึ้นได้แล้วนะครับผม เคาน์เตอร์ครัวครับ เอาเลยสำหรับลูกพี่ใหญ่ไปใส่
ไอ้เพิ่นไปซื้อของครับ
ในตอนนี้ขอครับ
เอาเลยครับเอาเลยกินรถ ใน3ด่านแล้วนี่ติดตั้งใน3ด่าน อันนี้ยังมาแน่นครับ นี่ครับคลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านพี่น้องขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับมีธุระปะปังอะไรก็โทรหาผมหน่อยครับ063 789 9666ครับ063 789 9666ครับ